โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำโจทย์ข้อต่อไปกันนะ โจทย์นี้ก็คือเป็นโจทย์ Organic Chemistry นะของ การแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบ นะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าโจทย์ให้เราหาอะไรบ้าง โอ้มีข้อย่อยเยอะมาก สองจุดหนึ่ง ให้วาดโครงสร้างของ A ถึง G แล้วก็ สองจุดสาม ให้ เขียน mechanism ของการ สังเคราะห์สาร A โอเคเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> เริ่มไปทีละอย่างก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหา A ถึง G ก่อนเนาะ อันนี้ ตอนนี้ยังไม่ทราบ เราก็ข้ามไปก่อน อัน อันไหนเราไม่รู้อ่ะ เราก็ข้ามไปก่อนได้นะทุกคน โอเค อ่ะ อ๋อ อันนี้พอจะทราบ อันนี้เป็น reducing agent นะครับ โอเค รู้ละ อันนี้ เอส โอ ซี แอล สอง อันนี้ตัวสำคัญมากเลยทุกคนควรจะจำไว้นะ ก็คือถ้าสมมติมี โอ เอช แบบนี้ใช่ไหม ใส่ เอส โอ ซี แอล สอง ลงไปอ่ะ มันกลายเป็น ซี แอล ได้เลย แสดงว่า อีตัว B ตัวเนี้ย มันต้องมี โอ เอช บางอย่างแน่ๆ แล้วก็ อีตัว C ตัวนี้ต้องมี ซี แอล บางอย่างแน่นอน ทีนี้ อีสาร C ตัวนี้เติมเบสเติมสารตัวนี้ปุ๊บ กลายเป็นอันนี้ โอเค ถ้าทุกลอง ถ้าทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะ ทุกคนจะเห็นว่า สิ่งนี้มันเพิ่มมา แสดงว่า แล้วมันก็มีเบสด้วย แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เอ ซี ตัวเนี้ย มันน่าจะเป็นสารตัวนี้มาก่อน อืม เป็นไปได้เพราะว่าเบสน่ะ มันก็มาดึงโปรตอนของตัวนี้ไง ออกซิเจนตัวนี้ติดประจุลบปุ๊บ พอนางติดประจุลบ นางก็เข้ามาวิ่ง attack คลอรีนเตะออก ก็กลายเป็นฟลูออกซิทีน สมเหตุสมผล นะคะ อันนี้ขอลบก่อนเพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัด ทุกคนไปกอเอานะ โอเค ส่วนตัวนี้ตัว B เราก็ทราบเลยว่ามันเป็นตัวอะไร โอ๊ย อุ๊ย กดผิด โอเค ตัว B เราก็ทราบเลยว่ามันเป็นอะไร อ๋อ อันนี้ไม่ลบแล้วกันเนาะ เผื่อทุกคนดู ก็แค่เปลี่ยน ซี แอล เป็น โอ เอช ส่วน ตัวนี้ เอ็น เอ บี เอช โฟร์ เนี่ยมันเป็น reducing agent นะทุกคน ซึ่งทำให้เราทราบได้เลยว่าตัวเนี้ย เคยเป็นคีโตนมาก่อนแน่ๆ เพราะว่ามันจะมีลำดับการ reduce อยู่ก็คือจากคาร์บอกซิลิก เป็นคีโตนหรือไม่ก็อัลดีไฮด์แล้วก็กลายเป็นแอลกอฮอล์ในท้ายที่สุดแอลกอฮอล์ก็คือตัวนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้ต้องเป็นคีโตน อืม โอเคทีนี้มาดูด้านล่างดีกว่า ตัว D คืออะไร อันนี้เป็นปฏิกิริยา ozonolysis ก็คือถ้ามีแบบนี้ใช่ปะ สมมติมีแบบนี้ ozonolysis เสร็จปุ๊บมันก็จะตัดปุ๊บปุ๊บ กลายเป็น สิ่งนี้ กับสิ่งนี้ อันนี้คือตัวอันนี้คือ ของอันนี้อันนี้คือของอันนี้ เห็นปะ อันนี้คือ ozonolysis โอเค ทีนี้เรามาดูตัวนี้ถ้าเราลองสังเกตตัวนี้กับตัวสุดท้าย อันนี้มันยังคงอยู่ ไม่ได้หายไปไหน ที่เพิ่มมาคืออันข้างล่างนี้แสดงว่า มันทำให้เราสันนิษฐานได้ว่าไอตัวปฏิกิริยาอันเนี้ย เป็นการเพิ่ม สิ่งนี้เข้ามา อ่ะเราก็วาดไป วาดให้ตรงกับเขาก็ได้จะได้เป็น หนึ่งสอง เริ่มมึน <laughs> เอานะหนึ่งสองสามโอเคครบ โอเค ตัว D ก็คือสารประกอบตัวนี้ พอ ozonolysis ปุ๊บโอเคตัวนี้ถูกตัดชัวชัว ก๊อปมาเลยดีกว่า ปุ๊บปุ๊บถูกตัดกลายเป็น O อย่างเดียวเฉยๆทีนี้ F คืออะไร F คือ ก็คือถ้าเราลองสังเกตอะก็คือ O มันจะหายไปถูกปะ อันนี้คิดว่า N น่าจะเป็นอิมมีนอะไรบางอย่าง ถ้าสมมติมันเป็นสารตัวนี้ก็ ดูน่าจะสมเหตุสมผลเพราะว่า ตัวนี้ใช่ไหมมันก็สามารถที่จะเข้ามา attack ตรงนี้ได้ ปุ๊บปุ๊บ attack เสร็จ ก็จะกลายเป็นสารประกอบตัวนี้ อันนี้เราไม่วาดแล้วนะ โฟกัสแค่ด้านล่าง N O O ตัวนี้ก็อาจจะไปรับไฮโดรเจนมาแล้ว H โอเค แล้ว O ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไปรับไฮโดรเจนเพิ่มอีก พอรับไฮโดรเจนเพิ่มอีกปุ๊บ ตัวมันก็จะกลายเป็นน้ำติดบวก ตัวนี้ก็วิ่งลงมาเตะ ป้าบ น้ำก็หลุด น้ำหลุดปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นสารประกอบตัวนี้ ตรงปะทุกคน ตรง เป๊ะค่ะ เอาไม่ลบแล้วกัน โอเค ทีนี้ตัว G คืออะไร มันเปลี่ยนจากพันธะคู่เป็นพันธะเดี่ยว ก็น่าจะเป็นสาร reducing อะไรบางอย่าง ขอตอบว่าพาราเดียม เพราะมันเป็น <laughs> reducing ตัวเดียวที่เรารู้จัก <laughs> นะคะ มันอาจจะมีตัวอื่นก็ได้นะทุกคน โอเค ทีนี้เราก็วาดได้แล้วเนาะ A ถึง G อันนี้ R fluoxetine เพื่อนๆลองไปวาดกันดูนะว่ามันจะเป็นโครงสร้างแบบไหน ทีนี้เราลองมาดูข้อ สองจุดสาม กัน ก็คือลอง propose mechanism ในการสังเคราะห์สาร A โอเค ทีนี้เราก่อนอื่นอะเราต้องหาความแตกต่างก่อนว่าสารตัวนี้กับสาร A มันแตกต่างกันที่ตรงไหน ถ้าเราดูดีๆเราจะพบว่าส่วนที่มันแตกต่างอะมันคือส่วนนี้เว้ย แสดงว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้สารประกอบสองตัวเนี้ยทำปฏิกิริยากันกลายเป็น E ตัวสีเหลืองตัวนี้ หรือว่าอาจจะเป็นตัวที่คล้ายๆก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยควรจะติดประจุบวกด้วย อ่ะ เราวาดแยกออกมานะ เออ ตรงเนี้ยมันควรจะมีความเป็นอะซิดิก อืม ตรงนี้มันควรจะมีความเป็นอะซิดิก เพราะว่าอะไร เพราะว่า เมื่ออันนี้อะซิโตฟีโนนเนาะ อะซิโตฟีโนนเนี่ย เมื่อมันอยู่ในกรดอะ มันมีออกซิเจน ซึ่งมี lone pair มันก็จะไปรับไฮโดรเจนมา พอรับไฮโดรเจนปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสิ่งนี้ ติดบวก ไฮโดรเจนที่อยู่ตรงแอลฟาคาร์บอนน่ะ มันก็เลยวิ่งขึ้นมา เพื่อเติมเต็มออกซิเจนที่ติดประจุบวก มันก็จะได้เป็นสารประกอบ อ่าไม่ติดไม่เป็นพันธะคู่แล้ว อ่ามันก็จะได้สารประกอบตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวตัวเนี้ย มันจะต้อง วิ่งอิเล็กตรอนมา ปุ๊บปุ๊บ แล้วตรงเนี้ย มันจะต้องวิ่งมาชนกับตรงนี้ มาชนประจุบวกเพื่อที่จะกลายเป็นสารตัวนี้ขึ้นมา อันนี้คือที่เราสมมติฐานนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราตั้งอันนี้ทิ้งไว้ก่อน แล้วเราลองมา ดูว่า ฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็เมทิลามีนเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันยังไง นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เริ่มวาดก่อนก็ได้ อ่ะฟอร์มาลดีไฮด์อ่ะ อันนี้เมทิลามีน เมทิลามีนตัว N N ทำไปแค่สามแขนเหลือสองอิเล็กตรอนเป็น lone pair lone pair ตัวนี้ก็ไป attack ที่คาร์บอนตรงคาร์บอนิลซึ่งตรงนี้มันมีความเป็นประจุบวกสูงพวกที่เป็นประจุลบอ่ะมันจะชอบ โอเค อิเล็กตรอนก็วิ่งขึ้นไปด้านบน อันนี้ก็อาจจะไปรับไฮโดรเจน โอเค เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวลบอันนี้นะ เสร็จปุ๊บ โอเคตัวนี้ไปรับไฮโดรเจนมาแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็ ติดกับ N เลย อืม มันอาจจะไปรับไฮโดรเจนมาจาก เมื่อกี้ก็ได้ที่เราทำปฏิกิริยากันโอเคต่อไป โครงสร้างมันเริ่มคล้ายๆแล้วเนาะ ทีนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราต้องหลุด ไอ โอ เอช ตัวนี้ออกไป เพื่อที่จะได้ให้ตรงนี้มีความเป็นประจุบวก โอเคปะ วิธีทำให้มันหลุดก็คือเราต้องเอา O เนี่ยไปรับไฮโดรเจนอีกทีหนึ่ง พอรับไฮโดรเจนเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น สิ่งนี้ค่ะ ติดประจุบวก แล้วไนโตรเจนตรงนี้มี lone pair วิ่งลงมาเตะออกซิโตเตะไฮโดรเตะน้ำออกไปนะคะ พอเตะน้ำเสร็จปุ๊บ มันลงมาสร้างพันธะใช่ปะ ตรงนี้ก็กลายเป็นพันธะสาม อืม อันนี้ก็ ต้องติดประจุบวกด้วยเพราะมันพ่วงไฮโดรเจนมาด้วย ทีนี้ยังจำอันนี้ได้ไหม ตัวข้างบนนี้ มันก็จะวิ่งอันนี้ลงมาปุ๊บ แล้วก็เอาพันธะคู่ของมันเนี่ย อ่าเดี๋ยวทำวันนี้เพราะมันสวยงาม ปุ๊บ ลงมาตรงนี้เพราะตรงนี้มีความเป็นประจุบวก เยอะมากๆมันชอบประจุลบอ่ะ อันนี้ก็ปุ๊บมาเติมเต็มตัวนี้ สุดท้ายอ่ะ มันก็เลยกลายเป็น สารประกอบตัวนี้ โอเคก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับข้อนี้นะ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนหรือว่าเอออาจจะเฉลยผิดเนี่ยสามารถ บอกกันได้นะทุกคนเพราะว่าเราอ่ะก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน